ตอนนี้มีใครมีอาการปวดคอบ่าไหมคะ วันนี้นะคะครีมจะมีสามท่าง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ให้นะคะ สวัสดีค่ะ ครีมนะคะนักกายภาพบำบัดจากคลินิกกายภาพบำบัด Chersery Home ค่ะ โดยท่าแรกนะคะ เราจะยืดจากกล้ามเนื้อคอบ่าบริเวณด้านข้างก่อนนะคะ โดยที่แขนข้างหนึ่งของเราจะ สอดไว้ด้านหลังแบบนี้ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ยืดออกไปแบบนี้เลย เราจะรู้สึกตึงบริเวณด้านข้างนะคะ ยืดค้างไว้ประมาณ สิบห้า วินาทีนะคะ สามารถทำซ้ำได้ สองถึงสาม รอบค่ะ แล้วก็สลับซ้ายขวาได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อต้นคอด้านข้างเนาะ เพราะว่าเวลาที่เราแบบเอนศีรษะเนี่ย สักคนจะสังเกตได้ว่าจะมีอาการตึงบริเวณนี้ร่วมด้วยนะคะ โดยท่านี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ เราจะใช้วิธีการก้มศีรษะมานิดนึงนะคะ กดศีรษะลง แล้วก็เงยหน้าขึ้นนิดนึง มองเพดานนะคะ จะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อด้านข้างบริเวณนี้ ยืดไว้ สิบห้า วินาทีเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ ท่าที่สามนะคะ ท่านี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อต้นคอด้านหลังนะคะ ง่ายๆเลยโดยการที่เราจะเอามือผสานกันไว้นะคะ อ่ะ ศอกจะชี้มาด้านหน้าแบบนี้ และก้มศีรษะลง ค้างไว้ สิบห้า วินาทีนะคะ โอเค เวลายืดนะคะ ยืดให้รู้สึกตึงๆ ไม่ต้องรู้สึกเจ็บนะคะ สามารถทำซ้ำได้ระหว่างวัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราตื่นนอนมานะคะ หรือว่าช่วงที่รู้สึกว่าปวดเมื่อยบริเวณกล้ามเนื้อต้นคอ หรือว่าถ้ายืดเองเราไม่หายนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่คลินิกกายภาพบำบัดเลยค่ะ